พิราบคาบข่าววันนี้ค่ะ เราสองคนพาทุกท่านมาอยู่กันที่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
ด้วยวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า หรือวันวชิราวุธ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ กองทัพบกได้น้อมนำเอาพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 6 เรื่องหลักราชการมาปรับใช้ในการทำงาน รายละเอียดเป็นอย่างไรเราสองคนจะเล่าให้ฟังค่ะ เซขวดคะทำไมวันนี้เราถึงมาถ่ายรายการที่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนคะ
ก็เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงเป็นพระราชบิดาแห่งกิจการรักษาดินแดน โดยทรงพระราชทานกำเนิดกิจการเสือป่า กิจการลูกเสือ สู่กิจการยุวชนทหารครับ
ถือเป็นการให้กำเนิดกิจการรักษาดินแดนอย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะ
และหนึ่งในบทพระราชนิพนธ์ที่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกได้น้อมนำมาเป็นหลักในการปฏิบัติงานของข้าราชการในกองทัพบก นั่นก็คือพระราชนิพนธ์เรื่องหลักราชการ
อันถือเป็นหลักคุณธรรมจริยธรรมอันสำคัญยิ่งสำหรับข้าราชการที่พึงยึดถือเป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติ มีด้วยกัน 10 ข้อ ดังนี้
1. ความสามารถคือความชำนาญในการปฏิบัติงานในด้านต่างๆ ความสามารถจะทำให้การงานเป็นผลสำเร็จได้ดียิ่งกว่าผู้ที่มีโอกาสเท่าๆกัน โดยต้องใช้วิชาของตนให้เหมาะแก่กาลเทศะและสมเหตุสมผล เพราะผู้ที่มีวิชาแต่ไม่รู้จักใช้วิชานั้นให้เป็นประโยชน์จริงๆ ก็ไม่ได้มีประโยชน์สิ่งใด
2. ความเพียร คือความกล้าหาญไม่ย่อท้อต่อความยากและบากบั่น ความเพียรเป็นคุณวิเศษ เป็นเครื่องพาตนข้ามพ้นความทุกข์ การเพียรไม่เกี่ยวกับการมีวิชามากหรือน้อย เพราะถ้าหากเป็นคนเพียรแล้ว บางทีอาจจะได้เปรียบกว่าผู้ที่มีวิชาแต่ขาดความเพียรได้
3. ความมีไหวพริบ คือการรู้จักสังเกตเห็นโดยไม่ต้องมีใครมาเตือน ว่าต้องทำอะไร ว่าต้องทำอย่างไรเมื่อเกิดเหตุ เพื่อให้บังเกิดผลดีที่สุด และรีบทำการอันเห็นควรนั้น โดยฉับพลันทันท่วงที ผู้ที่จะเป็นผู้บังคับบัญชาคน เป็นผู้ที่ต้องคิดแทนคนมากๆ จะเอาตัวรอดแต่เพียงลำพังหาได้ไม่ ต้องพาคนในบังคับบัญชารอดพ้นไปให้ได้ด้วยจึงต้องมีไหวพริบ คือถ้ามีเหตุจำเป็นต้องทำการโดยทันทีทันควัน จึงจะไม่เสียการ
4. ความรู้เท่าถึงการ คือรู้จักปฏิบัติการอย่างไร จึงจะเหมาะสมแก่เวลา และเกิดประโยชน์ที่สุด อันความคิดใด แม้ว่าจะดีปานใดก็ตาม แต่ถ้าใช้ไม่เหมาะกับเวลา ก็อาจจะไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร หรือกลับกลายเป็นผลร้ายก็ได้
5. ความซื่อตรงต่อหน้าที่ คือการตั้งใจกระทำกิจการซึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ความซื่อตรงต่อหน้าที่ คือตั้งใจกระทำกิจการซึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นหน้าที่โดยใช้ความอุตสาหะวิริยะเต็มสติกำลังของตน ด้วยความมุ่งหมายให้กิจการนั้นๆบรรลุถึงซึ่งความสำเร็จอย่างดีที่สุด
6. ความซื่อตรงต่อคนทั่วไป คือรักษาตนให้เป็นคนที่เขาทั้งหลายจะเชื่อถือได้ ข้อนี้เป็นคุณวิเศษสำคัญ ซึ่งทำให้เป็นที่นิยมแห่งคนทั่วไป ด้วยคนเราไม่ว่าจะสำคัญปานใดย่อมต้องอาศัยกำลังผู้อื่นในกิจการบางอย่าง เพื่อให้เป็นที่นิยมแห่งคนทั้งหลาย ต้องมีความประพฤติซื่อตรง รักษาตนให้เป็นคนที่เขาทั้งหลายจะเชื่อถือได้ โดยรักษาวาจาสัตย์ ไม่คิดเอาเปรียบ ไม่ยกตนข่มท่าน ไม่หาดีใส่ตัวหาชั่วใส่เขา ตอบแทนไมตรีผู้อื่นด้วยไมตรีเสมอ
7. ความรู้จักนิสัยคน คือการเอาใจใส่ในทางสังเกตและรู้จักนิสัยคน ถ้าเป็นผู้น้อยต้องศึกษาและสังเกตให้รู้นิสัยของผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาตน ถ้าเป็นผู้ใหญ่การรู้จักนิสัยคนยิ่งจำเป็นมากขึ้น
8. ความรู้จักผ่อนผัน คือรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว ว่าการที่ไม่ผ่อนผันเลยอาจจะทำให้เสียการได้เลยทีเดียว หรือจึงยอมผ่อนผันไปเสียทุกเรื่อง จนเสียทางวินัยและแบบแผนไปเลยก็มี
9. ความมีหลักฐาน ประกอบด้วย3ประการ คือ มีบ้านเป็นสำนักมั่นคง คือไม่เปลี่ยนย้ายจากที่นู้นที่นี้ เหมือนหลักลอย ต้องอยู่ให้เป็นที่เป็นทาง ไม่ทำตัวเป็นคนจรจัด เที่ยวอาศัยนอนไปทั่ว มีครอบครัวอันมั่นคง คือมีภรรยาเป็นเนื้อเป็นตัว มิใช่มีไว้สำหรับความพอใจชั่วคราว ผู้ที่มีภรรยาที่ดีเป็นหลักฐาน ย่อมเป็นศรีแก่ตัว และเป็นที่น่าไว้วางใจ ตั้งตนไว้ในที่ชอบ คือไม่ประพฤติสัมมเลเทเมา สูบฝิ่นกินเหล้า หรือเป็นนักเลงเล่นเบี้ยเล่นผู้หญิง ซึ่งล้วนเป็นอบายมุขก่อให้เกิดความพินาศทั้งสิ้น
และ 10. ความจงรักภักดี คือ ยอมเสียสละเพื่อประโยชน์แห่งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ความจงรักภักดีนั้น คือความยอมเสียสละจนเพื่อประโยชน์แห่งท่าน เพื่อประโยชน์อันแท้จริงให้มีแก่ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ผู้ที่ยอมเสียสละเช่นนี้ ต้องเป็นผู้ที่ถึงแล้วซึ่งความเจริญรุ่งเรืองชั้นสูง
หลักราชการของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ทรงมุ่งเน้นให้สติแก่ผู้คน ทั้งในการทำงานรวมถึงการใช้ชีวิตประจำวัน
คุณธรรมทั้ง 10 ประการนั้น ผู้คนที่นำไปปรับใช้จะทำให้เติบโตได้อย่างสมบูรณ์และมีเกียรติค่ะ